สำหรับจุดที่จะแขวนเกาะหรือโกกเนี่ย จะนิยมไว้ ริมเสาเรือนชายคาใกล้บันไดคล้ายๆเป็นของที่สามารถหยิบฉวยได้โดยเร็วเช่นโจรปล้นไฟไหม้ไม่ต้องไปหาที่ไหนจะแขวนไว้ที่ชายคาบันไดบ้านหรือตรงไหนที่หยิบง่ายตีได้เลยทั้งไม้ตีและตัวโกกหรือเกาะนะครับเป็นของใกล้มือหยิบทันได้หยิบฉวยได้ทันทีครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับที่นี่พิพิธภัณฑ์อุทกมรดกท้องถิ่นนะครับอยู่ที่ วัดอุทกเขปสีมารามตำบลวัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้จะพาไปรู้จักกับเครื่องบ่งบอกถึงนักปกครองนะครับเครื่องบ่งบอกถึงนักปกครองนั่นก็คือเกราะหรือโกรกนะครับเราไปชมกันเลยครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่องเกาะ สัญลักษณ์ของนักปกครองในอดีตคือกำนันผู้ใหญ่บ้านในชนบท สอง สิ่งของสองชิ้นนี้ อันนี้เรียกว่าไม้ตีเกาะ อันนี้เรียกเป็นตัวเกาะ บางบ้านเรียกโกกบางบ้านเรียกเกาะแต่ถ้าเกาะนี่จะเข้า ภาษาพื้นบ้านเช่นตีเกาะเคาะไม้ให้สัญญาณ เช่นดาวราหูมาอมพระจันทร์เนี่ยตีเกาะเคาะไม้ไล่ราหู เกาะนี่เป็นลักษณะที่ว่าเป็นลักษณะสัญลักษณ์ของนักปกครองในชนบทก็คือเป็นวัตถุที่มีในชนบทคือโคนไม้ลวกและไม้ไผ่หนึ่งป้อง เจาะรูเราเรียกว่าลิ้น เมื่อเจาะรูแล้วเมื่อตีไม้ลงไปจะมีส่วนดังและส่วนเบา ฮะตรงกลางจะดังกับเพื่อน ฮะตรงกลางเราก็หมายจุดไว้ตรงนี้เป็นจุดที่ดัง ผู้ใหญ่บ้านในชนบทเวลา เวลาประชุมกับลูกบ้านเขาจะบอกว่าถ้าผู้ใหญ่ตีกี่ทีเรียกว่าประชุม ตีกี่ทีโจรปล้นบ้านคนนั้นตีกี่ทีไฟไหม้บ้านคนนั้นให้ช่วยไปดับ แต่ถ้าตีเป็นมงคลตีสามลา ยกตัวอย่าง อันนี้อาจจะเป็นนัดประชุมตีสัก ชาวบ้านก็จะรู้กันอันนี้มาประชุม แต่ถ้าไฟไหม้ อันนี้ อันนี้หรือไฟไหม้แต่ถ้าโจรปล้น ตีไม่หยุดเลยอันนี้ก็แล้วแต่ข้อตกลงแต่ละ หมู่บ้านซึ่งผู้ใหญ่จะประชุมลูกบ้าน เพราะเขาไม่มีมือถือไม่มีโทรศัพท์ อันนี้ไปได้ไกลนะเป็นกิโลถ้าเงียบๆยิ่งกลางคืนไปไกลเลย แต่ถ้าตีในการให้สัญญาณอันเป็นมงคล จะนิยมตีคล้ายๆกับพระเคาะระฆัง เราเรียกว่าตีสามลาและสรุปจบอีกสามยกตัวอย่างเช่น อันนี้เรียกว่าหนึ่งลา อันนี้เรียกว่าสองลา สามลาสรุปจบ อันนี้ก็เป็นการให้สัญญาณปล่อยขบวนหรือว่าในพิธีมงคลก็มีเพลงมหาฤกษ์รองรับไปเป็นเครื่องให้สัญญาณแบบโบราณสามารถทำใช้ได้เองโดยไม่ต้องใช้สตังค์วัตถุดิบในชนบทมีภูมิปัญญาท้องถิ่นมี สำคัญอยู่ที่ช่องลิ้นลมนี้ถ้ากว้างมากเสียงจะกังวานน้อยถ้ากว้างน้อยเสียงจะกังวานมาก และจุดนี้สังเกตจะดังไม่เท่ากันนะครับ พอเราไล่เสียงแล้วเราก็หมายจุดตีเนี่ยตรงนี้เป็นจุดตีที่หมายไว้ตีแล้วจะดังที่สุด ครับมันจะดังมาก ดังถ้ามืดๆดังเป็นกิโลอันนี้คือ สัญลักษณ์ของผู้ใหญ่กำนัน ไว้ นัดหมายกับลูกบ้านในการประชุมระดมพลไฟไหม้โจรปล้นหรือทำกิจกรรมอะไรมาพร้อมกันครับผู้ใหญ่กำนันสมัยก่อนนี้ใช้เครื่อง เกาะหรือโกกนี้เป็นสัญญสัญญาณในการปฏิบัติภารกิจที่สำคัญของท้องถิ่นเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ได้ทำไว้ถวายไว้ที่ในพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็น เครื่อง อ่าเป็นเครื่องศึกษาสำหรับเยาวชนว่าโบราณใช้อย่างนี้นะไม่มีมือถือนะไม่มีไลน์นะไม่มีโทรศัพท์โทรเลขนะแต่อันนี้ตีข้ามภูเขาได้เป็นลูกๆ เสียงจะดังครับครับพอเข้าใจนะครับนี่คือเกาะหรือโกก ตีเกราะเคาะไม้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
homelandchonburi ดอท คอม ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชล พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม